อันนี้นะครับน้องน้องเตรียมอนุบาล ทุกคน มีความ ทุกคนชอบมาโรงเรียน ทุกคนน่ารักมากเลยเก่งๆทั้งนั้นเลยไม่มีใครงอแงเลยครับ นะครับนี่เห็นทุกคนเลยเห็นทุกคนเลยนี่น้องตวง นี่ ครับมีต้นหอมใครอีกครับใครอีก อ้าว โอเค
เก่งมากปรบมือให้น้องเล็กที่สุดของเราหน่อย เก่งมากค่ะปรบมือให้หน่อยป.4 ค่ะ 1 2 3เยี่ยมมากค่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อย เหลือป.2 ป.2 ยืนค่ะ สู้กับเขาไหมเนาะ1 2 3หนึ่งทีสิคะยังสู้เสียงป.1 ไม่ได้เลยเอาใหม่1 2 3เยี่ยมมากค่ะนางลงป.5 ค่ะ เก่งมากค่ะตบมือให้เพื่อนพี่เขาด้วยค่ะ ดูซิว่าเสียงทั้งหมดของโรงเรียนจะกระหึ่มแค่ไหนคุณครูให้ท่อง คำขวัญวันเด็กปีนี้นะคะ1 2หายใจเข้าลึกๆเต็มปอดเลยค่ะ1 2 3คำถามสุดท้ายวันนี้ท่องได้แล้วกตัญญูกตัญญูหรือยังคะ เป็นเด็กดีหรือยังคะ ยังไม่ได้ทำเลย เด็ก เป็นเด็กที่พา หนึ่งคำถามสิ่ง